คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ป่วยหมดสติช่วยโทรตาม169ด้วยครับ จากนั้นนำผู้ป่วยนอนหงายบนพื้นราบแข็งนะครับนอนหงายครับนอนหงายบนพื้นราบแข็งนะครับ วางมือ ลงบนกระดูกกึ่งกลางของผู้ป่วยนะครับแล้วทำการ กด นวดหัวใจ30 ครั้งเป่าปาก2 ครั้ง1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30จากนั้นเป่าปาก2 ครั้ง 1 2ทำกด นวดหัวใจ30 ครั้งเป่าปาก2 ครั้งทำอยู่ด้วยกัน5 รอบจนกว่าผู้ป่วยจะหายใจได้เองถ้าผู้ป่วยยังไม่หายใจให้ทำการ กดนวดหัวใจต่อไป ผู้ป่วยมีสติเตือน ลุก นั่ง ยิ้ม บ๊ายบาย เต็มใจมาก